สู้ต้องสู้แล้วก็ต้อง พอสู้แล้วนะครับ ก็ต้องไปให้ถูกทางหาข้อมูลให้ได้ หาข้อมูลให้เจอ อย่างแรกคือตัวท่านเองนะครับ สมการการได้เงินคืนอย่างแรกคือตัวท่านเองสำคัญที่สุด สมการตัวท่านเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ใจต้องสู้ ใจต้องสู้ เลิกโทษตัวเองลุกขึ้นมาสู้กับมัน สอง คืออะไรรู้ไหมครับ สอง คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับเรื่องของท่าน รวมไปถึง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ที่ท่านโทรไปนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจและ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เนี่ยเกี่ยวกันยังไงกับสมการนี้นะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง จะทำให้ท่านอายัดเงินได้ทัน อายัดเงินได้ไว นอกจากอายัดเงินได้แล้ว ท่านได้อะไรมาอีก ได้ข้อมูลว่าบัญชีม้าเหล่านี้ที่เอาเงินท่านไปที่ท่านโอนไปเนี่ย มันโอนไปให้ใครให้ใครให้ใคร เหมือนเคสคุณเตยที่โอนจากแอปฟ้า แล้วสุดท้ายมันไปเข้าที่ Lazada แล้วจาก Lazada ไปที่บริษัทรับแลกเงิน เนี่ยครับ มันมีเส้นเงินของมัน